สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายแล้วครับ วันนี้อาจารย์นำเสนอ ดับหลักสิบบนครับ วันนี้เอามาฝากสองสูตรครับ หลักสิบบน ดับไอเหลือน้อยตัว แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาโพสต์หลักหน่วยกันนะครับ คอยติดตามดูทีครับ โอ้ ตอนนี้ห้อง วี ไอ พี กำลังเข้มข้นครับ สรุปไปแล้ว วี ไอ พี เก้าพัน ครับ ขออาจารย์ไม่แพงครับ คนคนอื่นก็ หมื่นห้า หมื่นแปด สองหมื่น ของก็แพงกว่า ขออาจารย์นี่แม่นกว่า ถูกกว่า หนึ่งปี เก้าพัน พันเก้าก็หกเดือนครับ แต่ข้อมูลเยอะกว่า สรุปก่อนวันออกหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นขอเชิญนะครับ ทุกท่าน มาดูกันนะครับว่าอาจารย์ มีทีเด็ดอะไรบ้างครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาแล้วอาจารย์ขอบอกไว้ว่า เป็นการเสี่ยงโชคครับ มันทำมาสำเร็จหลายงวดแล้วครับ หลายงวดจริงๆ ห้อง วี ไอ พี เก้าพัน พันเก้าก็ ลดหลั่นกันลงไปครับ แต่ขอย้ำว่า หนึ่งห้า ก็ถูกเต็มๆ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นี่ก็ตกลงมาหน่อย และมันหนักที่สุด ในช่วงหนักพอๆกัน งวดที่ออก สามสอง ครับ มีคนถูกกันเป็นล้านแล้วครับ อาจารย์พูดจริงครับ แต่จะถามว่าอาจารย์ ถูกหรือไม่ บอกว่าถ้าถูกจริงรวยจริงมายืนตัดผมทำไม <laughs> ท่านนี่ก็ถามแบบแปลกๆนะครับ อาจารย์ถูกเยอะ ได้เยอะแล้วก็ อาชีพตรงนี้มันเป็นอาชีพที่ว่า เบาสมองผ่อนคลาย ออกแบบดีไซน์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกับดับหลักสิบดีกว่า พูดมากไปเดี๋ยวท่านจะรำคาญนะครับ พูดมากไม่ได้ครับ ต้องคอย รักษาน้ำใจกับคุณผู้ชมมาด้วย เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยก็จะโดนอีกครับ โอเคนะครับ คืนนี้ก็ ดูกันเลยนะครับ เลขดับหลักสิบบนวันนี้เอามาเสนอสองสูตรนะครับ โอเค ครับ นี่คือดับหลักสิบบนนะครับของ อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ ดูนะครับงวดที่หนึ่งดับ สาม มีสองสูตรครับ ดับสาม ดับสาม This is cut the up of Thai Lottery by อาจารย์แอ๊ดคารามายครับ ออกแปดสี่หกนี่คือดับหลักสิบแล้วกัตทีอัพ วันที่สองครับ ดับศูนย์ศูนย์หกสี่ห้าแปดวันที่สามดับเจ็ดกับสาม ออกหนึ่งสองห้าครับดับอยู่ครับดับตัวนี้ครับตัวกลางเนี่ยดับอยู่ เนี่ย อ่าดูไปเรื่อยๆครับตอนนี้ อาจารย์ก็จะโพสให้ดูครับ อ่าวันที่สิบสองกับศูนย์กับสองออกแปดแปดสองดับตรงกลางครับดับตรงกลาง ดับอยู่ครับ อ่า อาจารย์จะหมุนเร็วๆครับเพราะดับร้อยหกสิบงวด ร้อยหกสิบงวดครับยังไม่พลาดยังไม่พลาดงวดที่ยี่สิบสามครับดับสี่กับแปดดับสิบบนนะครับ นี่มาหัวมาท้ายแต่หลักสิบตรงกลางนี่ดับอยู่ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับดับสิบบนศูนย์กับเก้าออกห้าสองสามก็ ดับอยู่ครับ วันที่สามสิบสองครับดับศูนย์ ศูนย์ออกสามเก้าหนึ่ง ถูกต้องครับ วันที่สี่สิบสามครับดับหนึ่งกับเก้าหลักสิบบนครับออกสามห้าหนึ่งดับอยู่ครับดับอยู่ วันที่สี่สิบแปดครับดับสามกับแปดออกเจ็ดศูนย์สี่ ดับอยู่ครับ วันที่ห้าสิบสี่ครับดับหนึ่งกับสองออกศูนย์สี่เก้าดับอยู่ครับ วันที่ห้าสิบเก้าครับดับหนึ่งดับหนึ่ง ออกหนึ่งสี่แปดครับดับอยู่ครับดับหลักนี้นะ ตรงกลางคือหลักสิบที่อัพ วันที่หกสิบห้าครับดับสิบบนแปดกับสามออกสองห้าห้า อืม มองเห็นไหมครับ วันที่เจ็ดสิบดับสิบบนหนึ่งกับสี่ออกหกแปดหก ดับอยู่ คืนนี้เสนอสองสูตรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเสนออีก วันที่เจ็ดสิบห้าดับสิบบนแปดกับศูนย์ ออกเจ็ดสามเจ็ด เห็นไหมวันที่เจ็ดสิบห้า ออกเจ็ดสามเจ็ดครับดับแปดกับศูนย์ This is got T up วันที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดครับ thirty seventy seven got T up got six got two lottery out eight one six alright ถูกต้องครับ วันที่เจ็ดสิบเก้าดับสิบบนสองกับสามครับออกเจ็ดหกสี่ ดับอยู่ครับ งวดที่ ตอบหมวกก่อน งวด งวดที่ แปดสิบสี่ครับดับสิบบนห้ากับเจ็ด วันที่แปดสิบสี่ครับนี่ห้ากับเจ็ดนะครับมองเห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ อืม แปดสิบสี่ครับกับเจ็ดออกหนึ่งศูนย์สองตรงนี้ครับ งวดที่แปดสิบแปดครับดับสิบ บนเก้ากับศูนย์ออกศูนย์หกเก้า ดับอยู่ งวดที่เก้าสิบเอ็ดครับดับสิบบนสี่เก้าออกหนึ่งห้าเจ็ด ดับอยู่นะครับงวดที่เก้าสิบสี่ดับ สิบบนดับสอง ออกสี่ห้าสามครับข้อนี้เป็นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลคำนวณนะครับ ข้อมูล คำนวณเป็นสูตรสร้างขึ้นมา ไม่เกี่ยวกับกองสลากไม่เกี่ยวกับผีสางนางไม้ร่างทรง ใดๆทั้งสิ้นครับเป็นสูตรคำนวณคัดคัดคิดค้นออกมาครับ ผิดถูกประการใดเป็นไปได้เสมอครับงวดที่เก้าสิบเจ็ดครับดับเก้าดับเจ็ดหลักสิบบน ออกเจ็ดสองเก้าดับสิบบนดับอยู่ครับ ไปอยู่หลักร้อยหลักหน่วยนู่นถือว่าดับถูกนะครับนี่ งวดที่หนึ่งร้อยดับสิบบนแปดกับเจ็ดออกหกสามศูนย์ดับอยู่ นี่คือดับสิบบนนะครับดูไอดีจำให้แม่น งวดที่ร้อยสามดับสิบบนเจ็ดเจ็ดออกสามสองเจ็ดถูกต้อง งวดที่ร้อยสิบ ดับสิบบนแปดกับห้าออกเจ็ดสองหก ดับอยู่นะครับ งวดที่ร้อยสิบหกดับสิบบนแปดกับหกออกแปดห้าสาม งวดที่ร้อยยี่สิบดับสิบบนสี่กับศูนย์ออกศูนย์เจ็ดสาม งวดที่ร้อยยี่สิบห้าดับสิบบนหนึ่งกับห้า ออกหนึ่งสามหนึ่งครับดับอยู่ งวดที่สามสิบสองครับหนึ่งกับสามดับสิบบนครับออกหกสี่สามดับอยู่ครับ หลักสิบบนนะครับดับตัวกลาง งวดที่ร้อยสามห้าดับสิบบนหกหนึ่ง ออกเก้าศูนย์สามดับอยู่ครับงวดที่ร้อยสี่สิบ ดับสิบบนศูนย์กับหกออกหนึ่งสามสี่ดับถูกต้องงวดที่ร้อยสี่สิบหกดับสิบบน เจ็ดกับสามออกสามสองสี่ดับถูกต้อง งวดที่ร้อยห้าสิบนะครับดับสิบบนเก้ากับแปดออกหกสี่เจ็ด ดับอยู่ครับงวดที่ร้อยห้าสิบห้า ดับสิบบนเก้ากับหกออกสามแปดแปด อ่าถูกต้องครับ งวดที่ร้อยห้าสิบเก้าครับดับสิบบนหกกับห้า ออกสองสองสามดับอยู่ครับ งวดที่ร้อยหกสิบดับสิบบนสี่อ่าสามกับเจ็ด ออกห้าสองสองดับอยู่ครับ งวดที่ร้อยหกสิบเอ็ดดับสิบบน สี่ กับเจ็ดนะครับจะดับอยู่หรือไม่ คอยดูกันนะครับวันหวยออก ดับตรงกลางนี้ครับ อ่าดับตรงกลางนี้ ถ้ามาหัวใต้ถือว่า ไม่ผิดนะครับ เนี่ยถ้ามาตรงนี้ก็ถือว่าผิด นี่ครับ เราเราทำนายดับหลักสิบบนครับ ดับสี่ดับเจ็ดนะ ถ้ามันมาแสดงว่าสูตรไม่แม่นเนาะถ้ามันดับต่อก็สูตรแม่นแม่นครับ โอเค เดี๋ยวไปพบกับ วี ไอ พี ของอาจารย์บ้างครับ ครับนี่คือ วี ไอ พี Exclusive ครับกลุ่มพิชิตเงินล้านครับ ได้ผลมาแล้วจริงๆสำหรับท่านที่ใจถึงทุนหนาศรัทธาอยากมีเงินหลายสิบล้านครับ ทุนหนาหมายความว่าพร้อมที่จะตาม พร้อมที่จะทุ่ม พร้อมที่จะวัดดวงนะครับ คือถูกมาก็ได้หลายเท่าอ่ะเห็นไหมครับ แต่ก็ต้องมีทุนยาวนะครับบางที แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกไปแล้วครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ถ้าใจเสาะใจไม่ถึงจริงอยากเข้ามานะครับ อาจารย์ต้องการคนที่ใจถึง เพราะเราอยากได้เงินเจ้ามือ เราก็ต้อง ต้องเสี่ยงครับ เจ้ามืออยากได้เงินเราด้วยต้องวัดดวงกันนะครับ อย่าคิดว่าโลกนี้มันจะสวยงามมากนะครับ ตกปลาใหญ่ก็ต้องใช้ เหยื่ออันใหญ่ครับ ถ้าปลาฮุบเหยื่อไปแล้วถ้าไม่ติดตัวมันก็ ถือว่าโดนกินนะครับ ถ้ามันไม่ถูก แต่อาจารย์ทำถูกหลายงวดแล้วครับหนึ่งห้าเต็มเต็ม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็นิดหน่อย แต่สามสองนี่ก็เต็มเต็มเต็มอีกแล้วครับแปดหนึ่งก็เข้าครับแปดหนึ่งก็เข้า วันนี้จะต้องเข้าอีกครับ อาจารย์คัดแล้วโพสต์แล้วครับ ข้อมูลพิเศษเน้นกว่าใคร ครบทุกสูตรเหนือชั้นทันใจนะครับ คุ้มค่าที่สุด นะครับ สมัครที่ ไลน์ ไอ ดี S U P E R V I P A D D ชื่อบัญชีสมภพสังแก้วครับ สมภพสังแก้วสมัครกันเข้ามา ได้เลยนะครับ สมัครกันเข้ามา อาจารย์ก็รอ อยู่ครับ อืมยังอยู่ครับ Western Union หรือ MoneyGram ก็ได้ครับสำหรับท่านที่ อยู่ต่างประเทศครับ เนี่ย M O N E Y MoneyGram G R A M E เนี่ย MoneyGram ใช่ไหมประมาณนี้ ครับสำหรับ foreigner ที่อยู่ต่างประเทศครับ Send by Western Union or MoneyGram Receiver สมภพสังแก้วครับ S O M P O P S U N G K A E W ครับ Thailand ครับ Thailand Country uh, three hundred U S D for one year ครับ Welcome to everyone นะครับ วันนี้ก็สำหรับท่านในวันนี้ก็สามสองครับเห็นไหมสามสองให้สามหลักสิบตัวเดียว นี่วันนี้เจ็ดห้า ออกเจ็ดห้าครับสามเจ็ดห้าให้ห้าตัวเดียว นี่ครับ นี่เด่นล่างหนึ่งงวดที่ผ่านมาครับออกแปดหนึ่ง นี่เด่นสาม สามสองวันนู้นนะครับ นี่แค่ตัวอย่างครับมาให้ดูนี่ก็แปดหนึ่งครับ ที่จับให้ชุดเนี่ย สองกับออกสามสอง แล้วก็ห้าสองสองครับนี่มาครบ นี่ล่างครับ สามสองสองสาม บนก็สองสามวันนั้นออกสองสองสาม นี่ครับนี่ก็เจ็ดห้า สำหรับหกเดือนถ้าท่านทุนน้อยก็หกเดือนก็ได้ครับแต่เรียกจะเยอะกว่า ถ้าสำหรับวัดดวงก็ลงทุนหน่อยครับลงทุน เก้าพัน บาทหนึ่งปี หกเดือน หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ตามใจครับยินดีต้อนรับเสมอครับ ครับนี่สมัครได้เลยครับ วี พี Exclusive ครับ โอเคครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับ หลักสิบบนเป็นแค่เพียงการทำนายนะครับ เราจะมีหลักหน่วยเข้ามาให้จับคู่อีกนะครับคืนนี้สวัสดีครับทุกท่าน